สวัสดีครับผมจิมมี่พยากรมาแล้วนะครับครับในหลักสูตรของผมเนี่ยผมก็จะสอนหลายอย่างครับสอนเป็นภาพรวม ครอบคลุมกับทุกอย่างเลยที่ว่าคนเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเรามาก็จะสอนคุณตั้งแต่เริ่มทำโครงการครับ เริ่มซื้อที่ดินนะวางแผนโครงการยังไง ซื้อที่ดินยังไงแบ่งแปลงยังไงที่ดินยังไงจะต้องขายคนกลุ่มไหนนะครับ วางแผนบ้านแบบไหน ขึ้นโครงการยังไงขายเท่าไหร่ ทำบิลยังไง และปิดการขายยังไงครับและในการปิดการขายมันก็มีทั้งแผน1แผน2แผน3แผน4แผน5นะครับวิธีการขายขายยังไงถ้าขายไม่ได้แล้วนะเราจะ ยิงโปรโมชั่นยังไงนะครับ วางแผนยังไงติดต่อใคร นะทุกอย่างมันเป็นภาพรวมทั้งหมดเลยครับเป็นภาพรวมการจัดการทั้งหมดเลย ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยคุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ครับวิธีการทำงานเนี่ยมันต้องใช้ connection ใช้ความรู้แล้วก็ รวมตัวกันนะครับการแบ่งแปลง การหาช่างรับเหมา การคุมงานการก่อสร้าง การดูแบบ การคุมวัสดุ คุมยังไงคุมราคายังไงไม่ให้ขาดทุน คุมช่างยังไงจิตใจคุณต้องเป็นยังไงคุณต้องเป็นคนเข้มแข็งนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะครับ ที่สำคัญคือต้องเป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์นะครับในการคุมคนงานคุมคนเยอะๆเนี่ยดูแลเข้ากับคนเยอะๆเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราต้องเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งซื่อสัตย์แล้วก็ มีจิตใจที่เข้มแข็งครับ ไม่เอาเปรียบใครนะครับเราก็จะโตไปได้แม้เราจะเป็นคนพูดไม่เก่ง อะไรไม่ได้แต่ถ้าเรามีตัวตนของเราเนี่ยคือเราเนี่ยมีความเป็นตัวตนของเราคือมีความซื่อสัตย์เนี่ยไปได้แน่นอนครับมีความซื่อสัตย์รักที่เรียนรู้มีความตั้งใจเนี่ยไปได้แน่นอนครับสิ่งที่ผมจะสอนคุณเนี่ยก็คือออกแบบเขียนแบบให้ไปหัดไม่ให้ไปเรียนไม่ใช่ให้ไปเรียนเองนะครับไม่ใช่ให้ไปออกแบบเอง ผมให้คุณไป จ้างคนที่มีความรู้เฉพาะด้านนั้นจัดการเลยนะครับ แล้วก็การวางแบบแล้วก็ดูพฤติกรรมของลูกค้าโซนนั้นว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหนการ test ตลาดนะครับการขายนะครับ การวางแผนทำสัญญาจะซื้อจะขายการจองนะครับ แล้วก็การพาลูกค้ามาซื้อใช่ไหม การเอาลูกค้ามากองไว้ในโครงการบ้านของเราเพื่อสามารถจับคนนั้นมาซื้อต่อ จากบ้านหลังนั้นได้เลยทันทีไม่ต้องไปรอเขาคนเดียวถ้ารอเขาคนเดียวเนี่ย13 คนกู้ไม่ผ่านนะ ลากไป6 เดือนแล้วครับว่าเราเมื่อไหร่เราจะขายได้เห็นไหมครับเงินเราก็ไปกองบางคนกู้มาก็เสียดอกเบี้ยเสียภาษีเสียอะไรต่างๆครับมันก็จะทำให้เราล่าช้าอันนี้ครับเป็นเทคนิคต่างๆเนี่ยที่ถ้าคนมือใหม่มาก็เขายังไม่รู้แล้วครับเขาทำไปเนี่ย ยิ่งเสียเวลาเท่าไหร่ก็มันก็มีต้นทุนมากเท่านั้นนะครับ และเมื่อคุณ ไปได้แล้วมีกำไรได้แล้วเนี่ยผมก็จะพาคุณไปใน project finance โครงการ ระดับโครงการจัดสรรจิ๋วโครงการขนาดกลางและโครงการขนาดใหญ่ครับอย่างนี้ก็จะเข้าไปกันตาม step ตามความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับที่ว่าคนไหนไปได้ครับ